พบกับครูน้อยวิชาคณิตศาสตร์ EP 14 เรื่อง โจทย์ปัญหาการลบที่มีตัวตั้งไม่เกิน 9 สาระการเรียนรู้ การแก้โจทย์ปัญหาการลบจำนวนที่มีตัวตั้งไม่เกิน 9 ต้องวิเคราะห์โจทย์เพื่อหาว่าสิ่งที่โจทย์กำหนดให้และสิ่งที่โจทย์ถามคืออะไร จากนั้นแสดงวิธีทำเพื่อหาคำตอบพร้อมทั้งตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบ จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. เข้าใจวิธีแก้โจทย์ปัญหาการลบจำนวนที่มีตัวตั้งไม่เกิน 9 2. สามารถวิเคราะห์โจทย์การลบจำนวนที่มีตัวตั้งไม่เกิน 9 ได้ 3. แสดงวิธีแก้โจทย์ปัญหาการลบจำนวนที่มีตัวตั้งไม่เกิน 9 ได้ 4. รับผิดชอบต่อภาระงานที่มอบหมาย เมื่อเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เปิดหนังสือเรียนหน้า 75 เด็กๆ มาทบทวนขั้นตอนการแก้โจทย์ปัญหากันนะคะ ขั้นที่ 1 วิเคราะห์โจทย์ปัญหา ขั้นที่ 2 วางแผนแก้โจทย์ปัญหา ขั้นที่ 3 การแก้ปัญหา ขั้นที่ 4 ตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบ เด็กๆ มาเรียนรู้กันเลยนะ เด็กๆ ฝึกอ่านโจทย์พร้อมกันเลยนะคะ แตมมีไข่ไก่ 8 ฟอง มีไข่เป็ด 5 ฟอง แตมมีไข่ไก่มากกว่าไข่เป็ดกี่ฟอง เมื่อเด็กๆอ่านโจทย์แล้ววิเคราะห์โจทย์กันนะคะว่าสิ่งที่โจทย์กำหนดคือ แตมมีไข่ไก่ 8 ฟอง มีไข่เป็ด 5 ฟอง และสิ่งที่โจทย์ถามคือ แตมมีไข่ไก่มากกว่าไข่เป็ดกี่ฟอง เมื่อเด็กๆวิเคราะห์โจทย์ปัญหาแล้ว เรามาวางแผนการแก้โจทย์ปัญหากันนะคะ แตมเนี่ยมีไข่ไก่ทั้งหมดเลย 8 ฟอง และมีไข่เป็ด 5 ฟอง ดังนั้น ส่วนที่โจทย์ถามคือ แตมมีไข่ไก่มากกว่าไข่เป็ดกี่ฟอง เมื่อเด็กๆวิเคราะห์แล้ว มาขั้นตอนต่อไปนะคะ การแก้ปัญหา เมื่อวางแผนการแก้โจทย์ปัญหาแล้วนะคะ สิ่งที่โจทย์ถามคือแตมมีไข่ไก่มากกว่าไข่เป็ดกี่ฟอง ดังนั้นเราจะใช้วิธีลบในการหาคำตอบ โดยเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ดังนี้ 8 ลบ 5 เท่ากับเท่าไหร่ เด็กๆแสดงวิธีทำกันนะคะ โดย บรรทัดแรกเขียน แตมมีไข่ไก่ 8 ฟอง บรรทัดที่ 2 นะคะ แตมมีไข่เป็ด 5 ฟอง บรรทัดที่ 3 สิ่งที่โจทย์ถามคือ แตมมีไข่ไก่มากกว่าไข่เป็ด ตอบนะคะ 3 ฟอง เด็กๆ มาตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบกันนะคะ 3 น้อยกว่า 8 3 เป็นคำตอบที่สมเหตุสมผล เด็กๆ มาเรียนรู้กันต่อนะคะ เด็กๆ เปิดหนังสือเรียนนะคะ หน้า 76 ในข้อ 2 ใหญ่นะคะ เราจะทำข้อ 1 ย่อยกันนะคะ เด็กๆ มาหาคำตอบนะคะ โดยการแก้โจทย์ปัญหาพร้อมทั้งตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบกันนะคะ จากโจทย์นะคะ อ่านพร้อมกันเลย สุดามีแมว2ตัว ขวัญมีแมว4ตัว ขวัญมีแมวมากกว่าสุดากี่ตัว จากโจทย์นะคะ สิ่งที่โจทย์กำหนดคือ สุดามีแมว2ตัว ขวัญมีแมว4ตัว สิ่งที่โจทย์ถามคือ ขวัญมีแมวมากกว่าสุดากี่ตัว เมื่อเรานะคะ ทราบแล้วว่าโจทย์ถามอะไร ดังนั้นเราใช้วิธีลบในการหาคำตอบนะคะ โดยเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ดังนี้ 4 ลบ 2 เท่ากับเท่าไหร่ เขียนวิธีทำ ขวัญมีแมว4ตัว สุดามีแมว2ตัว ดังนั้นสิ่งที่โจทย์ถามคือ ขวัญมีแมวมากกว่าสุดา 2 ตัว เมื่อเด็กๆหาคำตอบได้แล้วนะคะ มาตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบกันต่อนะคะ 2 น้อยกว่า 4 ดังนั้น 2 เป็นคำตอบที่สมเหตุสมผล เด็กๆมาเรียนรู้กันต่อนะคะ มาดูตัวอย่างข้อที่ 2 เด็กๆอ่านโจทย์พร้อมกันเลยนะคะ ยายมีขนม 9 ห่อ นำไปทำบุญ 5 ห่อ ยายเหลือขนมกี่ห่อ จากโจทย์นะคะ สิ่งที่โจทย์กำหนดคือ ยายมีขนม 9 ห่อ และนำไปทำบุญ 5 ห่อ สิ่งที่โจทย์ถามคือ ยายเหลือขนมกี่ห่อ จากโจทย์นะคะ เขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ดังนี้ 9 ลบ 5 เท่ากับเท่าไหร่ เด็กๆ หาคำตอบโดยการเขียนวิธีทำนะคะ บรรทัดแรก ยายมีขนม 9 ห่อ บรรทัดที่ 2 นะคะ นำไปทำบุญ 5 ห่อ บรรทัดที่ 3 ยายเหลือขนมกี่ห่อ ตอบนะคะ ยายเหลือขนม 4 ห่อ การตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบ 4 น้อยกว่า 9 ดังนั้น 4 เป็นคำตอบที่สมเหตุสมผล เด็กๆเปิดแบบฝึกหัดหน้า 55 แล้วทำข้อ 1 ไปพร้อมกันนะคะ อ่านไปพร้อมคุณครูเลยนะคะ แม่ค้ามีส้มโอ 6 ผล ขายไป 3 ผล แม่ค้าเหลือส้มโอกี่ผล เมื่อเด็กๆอ่านโจทย์แล้วต้องจับใจความให้ได้นะคะว่าสิ่งที่โจทย์กำหนดคือ แม่ค้ามีส้มโอ 6 ผล และขายไป 3 ผล สิ่งที่โจทย์ถามคือ แม่ค้าเหลือส้มโอกี่ผล จากโจทย์นะคะ โจทย์ถามว่าแม่ค้าเหลือส้มโอกี่ผล ดังนั้นเราจะใช้วิธีการลบในการหาคำตอบนะคะ เขียนประโยคสัญลักษณ์ได้คือ6ลบ3เท่ากับเท่าไหร่ เด็กๆมาเขียนแสดงวิธีทำกันนะคะ บรรทัดแรก เขียนส่วนที่โจทย์กำหนดให้คือแม่ค้ามีส้มโอ 6 ผล บรรทัดที่ 2 เขียนส่วนที่โจทย์กำหนดให้อีกเช่นเดิมนะคะ ขายไป 3 ผล บรรทัดที่ 3 เขียนส่วนที่โจทย์ถามคือแม่ค้าเหลือส้มโอ ข้อนี้ตอบ 3 ผลนะคะ เวลาเด็กๆเขียนตอบให้เด็กๆนะคะ เขียนข้อความส่วนที่โจทย์ถามพร้อมกับเขียนเลขไทยในการเขียนตอบนะคะ เด็กๆตั้งใจเขียน เขียนตัวเต็มบรรทัด และเมื่อได้คำตอบแล้วนะคะ มาตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบกันนะคะ 3 น้อยกว่า 6 ดังนั้น 3 เป็นคำตอบที่สมเหตุสมผล เมื่อเด็กๆทำแบบฝึกหัดหน้า 55 และหน้า 56 เสร็จเรียบร้อยแล้ว ถ่ายรูป ส่งงานให้คุณครูในห้องเรียนออนไลน์ และไม่ลืมเขียนชื่อชั้นเลขที่ให้คุณครูด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ EP ถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ